อัลบั้ม2ออกลูกทุ่งดีกว่า ได้ตั้งเยอะ ร้องสตริงแทบตาย รู้ละ รู้เส้นทางละ ออกลูกทุ่งดีไหมคะ โอ้ยว้าวว้าวว้าว ตอนแรกนะมีบอกว่าเนี่ย ถ้าไฟได้ออกลูกทุ่งดีไหมไม่เอาอ่ะ FC บอกไม่เอาอ่ะไม่เอาเสีย picture ไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้ทำอย่างอื่น ฮะ เสีย posture เสีย image เหรอ อ๋อ เขาบอกว่าไม่เอาอ่ะถ้าเป็นนักร้องลูกทุ่งเดี๋ยวไม่ได้เล่นละครเดี๋ยวไม่ได้เล่นหนังเดี๋ยวไม่ได้พรีเซนเตอร์ เราก็เลยแบบ โอเคโอเค ฮะ เดอ บิแซเดอร์ คือว่า ฝ้ายก็เลยเนี่ยฝ้ายก็เลยคุยกับทางผู้ใหญ่ว่าขอออกสตริงเถอะค่ะอัลบั้มลูกทุ่งเนี่ยออกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเกิดฝ้ายออกลูกทุ่งไปแล้วอยู่ดีวนมาออกสตริงมันก็จะดูแปลกๆแต่ถ้าออกสตริงแล้วไปออกลูกทุ่งไม่แปลกใช่ไหมคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอยากออกลูกทุ่งมาก มากจริงๆนะคะ เพราะว่าเพลงต่อไปที่จะร้องเนี่ยก็เป็นสตริง เป็นเพลงโปรโมทด้วยอุ้ยแต่ก็ว่าไม่ได้นะสตริงก็ติดชาร์ตนะใช่ไหมคะคุณทัน คุณทันคะถ้าไฟออกลูกทุ่งเขียนเนื้อให้หน่อยนะคะ เอาแบบ หนูรักผัวเขามือที่สาม คุณทันบอกต้องเพลงอย่างนี้เท่านั้นฝ้ายถึงจะโดนใช่ไหมคะถ้าเรียบร้อยหน่อยจะไม่โดนแต่ว่าจริงๆครูทันและฝ้ายเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยกล้าแสดงออก มันก็เลยแบบว่า ครูทันเขาชอบทำท่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวทำให้ดูอุ้ยครูทันหนูลืมอ่ะจริงๆครูทันต้องมาเต้นกับฝ้ายอ่ะ ฝ้ายลืมอ่ะอุ้ยตายแล้วชื่อพี่อะไรนะคะคนนั้นอ่ะ ครูทันนะคะชอบทำท่าเงี้ยอุ้ยอยากครูไม่ค่อยกล้าแสดงออกอย่างเงี้ย น้องลิซซี่เหรอะคะพี่คนนี้ชื่อลิซซี่ค่ะก็เป็น น้องๆของครูทัน <laughs> ชื่อจริงชื่อลิซซี่นะคะนามสกุลดวง อ้าวขอเชิญนางสาวลิซซี่ดวง มายังคะ จริงๆเพลงต่อไปไม่ใช่เพลงเร็วแต่ว่าไหนๆพี่ลิซซี่ก็มาแล้วอยากจะให้โชว์สเต็ปนิดนึง ครูทันด้วยอ่ะ ขอ5เพลง ครูไม่ค่อยกล้าแสดงออก จริงๆเนี่ยมีคำที่ติดปากครูทันแต่ไฟพูดไม่ได้พูดทีไรนี่เรื่องฮากระเจิง แต่หนูพูดไม่ได้จริงๆอ่ะหนูไม่กล้าแสดง แต่คำนี้พูดไม่ได้จริงขอเชิญพี่ริซี่ค่ะ เชิญค่ะ วันนี้อยากจะให้พี่ลิซซี่ช่วยโชว์สเต็ปนิดนึง
จะดีเหรอคะจริงๆก็เป็นคนขี้อายเหมือนกันนะคะ เป็นคนขี้อายมากเลยอะค่ะ
เป็นคนขี้อายใช่ไหมคะไม่ต้องอายค่ะวันนี้อยากสเต็ปอะไรบอกฝ้ายถ้าไฟร้องได้ไฟร้องให้แล้วพี่โชว์สเต็ปเพลงอะไรดีคะ
แล้วแต่ฝ้ายเลยค่ะ
งั้นเอาเพลง วันนี้วันนี้เหรอคะ